พ่อบอกว่ารถมีเสียงแปลกๆ ผมคิดว่านี่อาจช่วยได้ เขาเขียนไว้ว่า รถกินได้แต่คนห้ามกิน เสียงแปลกๆอาจอยู่ในนี้ ลองเติมน้ำมันดูก่อน อุตส่าห์ยกมาแล้ว ถ้าเสียงแปลกๆยังไม่หาย อาจต้องลองวิธีอื่น หรือจะเป็นเสียงหนู ไม่น่าจะใช่
แม่
อาจจะต้องเติมน้ำ
อยู่นี่ซ่อมรถรถรถหิวน้ำช่วยเบา Help me ช่วยหน่อย
ถ้าเติมน้ำแล้วยังไม่ดีขึ้น ผมคงต้องใช้วิธีสุดท้าย